คือจริงๆอ่ะอาจารย์ให้มาดูเพราะว่าเวลาเราเวลาเราสอน สอนบริหารคนไข้เนี่ยนะ เวลาสอนบริหารคนไข้เนี่ย เรา บอกกันนั่นด้วย บอกวัตถุประสงค์ นะอย่างเช่นท่าท่าไหนก็ได้ต้องบอกวัตถุประสงค์ในการสอนว่าท่านี้มันมันมันแก้อะไรมันทำไมต้องเอาท่านี้นะเพราะว่าท่าที่เราเราเราบอกท่าหนีบหมอน ท่าแอนอย่างเงี้ยบางทีมันไม่รู้ว่ามันให้ไปทำทำไมอะไรเงี้ยเราต้องบอกว่า เป้าหมายที่เราคุยกันคุยเรื่องเคสเนี่ย เขามีปัญหาตรงไหนแล้วอาจารย์ก็ให้ apply ให้บริหารก็เป็นประยุกต์การบริหารต้องต้องบอกให้เสมอว่า ให้ทำท่านี้เพื่ออะไร ไม่งั้นคนไข้ไม่รู้ว่าทำเพื่อประโยชน์อะไรก็ไม่ได้เกิดประโยชน์คราวนี้ท่าท่าหนึ่งที่คนไข้เขามีปัญหาเรื่องของ เดินแล้วแบบ เวลาส่วนใหญ่ที่เราเจอหลังมาเนี่ยมันมีมีอาการแบบลามขึ้นแล้ว นะ มันมีอาการลามขึ้นแล้วลามลามขึ้น มาดู ลามลามขึ้นมาที่บ่าอย่างเงี้ย นะ เออลามมาลงขาอย่างเงี้ยไม่มีแรงนะเราจะประยุกต์ท่าท่าที่เราใช้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคือท่านี้เอายกยกยกแขนออกไปนะ ก็เป็นท่าไอ้ ท่าซูเปอร์แมนนะคือเราต้องสอนเพิ่มถ้าเกิดคนไข้ถ้าจะเอาให้เป็นดูคือ คือเราทำให้รู้ว่าคนไข้แนวนี้ต้องใช้ท่านี้ นะยกแขนขึ้น ชี้ชี้ข้างเดียว ไข้ใจเย็นๆ ข้างเดียวนะอย่างนี้นะ อ่า หรือจะตั้งก็ได้แล้วแต่ถนัดนะอย่างนี้ก็ได้ นะ ยกขึ้นยก นะเอาลงกระทั่งนี้ลองยกขานี่ดิ นะยกแขนขึ้นอย่างนี้นะ เอาลงอย่างนี้อันนี้ถ้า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 เกิดคนไข้ที่ใหม่แล้วก็เอาอย่างนี้ยก คู่เพราะว่ามันเป็นลักษณะบริหารของเป็นการบริหารไอ้ตัวกล้ามเนื้อกับตัวไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ thoraco เนี่ยนะ lumbar fascia กับเป็นของกลุ่มของ latissimus dorsi นะก็ขึ้น เอาลงฝั่งนี้บ้างคนไข้ อ่าข้างนี้ เอาลงอย่างนี้นะ ดูเลยเช็คดูได้เลย เอาลงฝั่งนี้ดิ อ่ะต่างกันมากว่าจะมีปัญหาความไม่สะดวกคราวนี้ยกขึ้นสองข้างนี้ ยก อ่าอย่างนี้เป็นท่าเนี่ยท่าเนี่ยดีมากนะก็ นับดิ นับนับก่อนเอออย่ากั้นหายใจดูมันกั้นหายใจเอาลงเอาลงนะนับถึงห้านะอันนี้ก็คือเป็นท่าซูเปอร์แมนที่เราบริหารเป็นลักษณะของ แนวแกนกลางเลยเพราะว่าเวลาตรงนี้มีปัญหาก็ยกนะอันนี้คือท่าท่านี้คือเขาทำได้แล้วนะไม่ต้องยกสูงนะตรงนี้ อย่าเพิ่งลงยกขึ้นก่อนอันนี้ประมาณนี้ อันนี้สูงนิดหนึ่ง ท่าแรกก็คือเอาทีละเอามือก่อนนะเอาขาแล้วก็ทีละทีละซี่ไอ้ทีละไขว้อย่างนี้แล้วก็ยกสี่ละอย่างนะสี่ละอย่างนี่ คนไข้ต้องดูหน่อยว่าทำได้หรือเปล่าแต่ถ้านี้ทำทำแล้วจะ ทำให้การเดินดีขึ้นไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาล้า นะโอเค